จอกประลัย บทที่หกสิบแปดพลังพิษม่านฝ่ามือบวยริงกอกขี้นุตาเที่ยวหนึ่งขายอย่างไม่รู้ถึงพยันตรายที่เบื้องหลังยังคงเยประจันหน้ากันพจชราทั้งสามอินทรีหมอกสบตาเป็นในกับเท่าท่องสุธาจากนั้นสาวเท้าไปทางซ้ายพอดีพิสกัดทางถอยซ้ายมือบวยริง เท่าทองสุธาประสบการณ์ช่ำชองพอเห็นเช่นนั้นย่อมเข้าใจดีผนึกลมปานขึ้นเคลื่อนกายไปทางขวาอยู่ด้านตรงข้ามกับอินทรีในหมอกเจ้าสำนักขุนลุ้นฉายาเต้าเฮียงบังเอิญเหลือบเห็นความเคลื่อนไหวของแพทย์วิญญาณ ดังนั้นโลปิติยินดีแซงตวาดว่าผู้แซ่บวยมิว่าผู้ใดสนับสนุนเจ้าวันนี้เราสองต้องมีฝ่ายหนึ่งล่มสลายไปจึงจะยอมเลิกราเจ้าสำนักคงถงก็สังเกตเห็นความเคลื่อนไหวของแพทย์วิญญาณจึงกล่าว สำนักคงถงขอร่วมด้วยเสียงขัดคำแพทย์วิญญาณก็อยู่ห่างจากเบื้องหลังบวยอยู่ริงไม่ถึงสองเชียสองแขนหักเหยียดตรงออกสามารถสัมผัสถูกกลางหลังบวยอยู่ริงได้บวยอยู่ริงตาสาปกายวูบกล่าวว่า หากแม้เจ้าสำนักบูตึงกล่าวเพิ่มเติมบ้าง สหายที่เบื้องหลังเรา คงลงมือประสบผลแล้วกระแสเสียงแช่มชาเนิบนาบลางกับพุ่งปราดให้เบื้องหน้าสองเชียใช้ปลายเท้าซ้ายแตะพื้นหมุนขวับกลับมาอย่างกระทันหันแพทย์วิญญาณพอฟังคำสหายที่เบื้องหลังจึงทราบว่าความเคลื่อนไหวของมันถูกฝ่ายตรงข้ามพบเห็นต้องตะลึงนานวูบจากนั้นตวัดกล้องสะบัดฟาดฝ่ามือทั้งสองออกด้วยอานุภาพอันหนักหน่วงดุจอสีบาทฟาดลงช่วงเวลาตะลึงลานวูบแล้วจู่โจมฝ่ามือเป็นเวลาเพียงชั่วพริบตาแต่ทางนี้เพราะชักช้าชั่ววูบความหวังของทั้งหมดจึงสูญสลายไป โบยอุริงพอหมุนกายกลับก็สะบัดฝ่ามือขวาออกโดยไม่ขบคิดโครมเสียงระเบิดเกิกก้องขุนเขาโยกคอนแผ่นดินสั่นไหวปลายพลังอันแหลมคมดุจคมอาวุธทำให้ผู้คนในละแวกใกล้เคียงยากลืมตาขึ้นแพร่พิวิญาณเซถอยไปสี่ก้าวสองแขนปล่อยห้อยลงอย่างอ่อนล้ากล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากันหน้าผากปรากฏเหงื่อไหลซึม บังเกิดความประหวั่นพันใจจนจับจิต นักพจราทั้งสามพากันเสิร์ฟเท้ามาก้าวใหญ่คิดฉวยโอกาสที่บอยอุริงใส่ร่างงนเงนจู่โจมซ้ำเติมแต่พวกมันกลับประสบความผิดหวังทั้งนี้เพราะบอยอุริงหาได้เคลื่อนไหวไม่นงครานหงทองผิวปราถึงข้างกายบอยอุริงกล่าวเบาว่า ลิงตี ฝ่ามือแพทย์วิญญาณเกรงว่ามีพิษถ้ารู้สึกผิดปกติใดหรือไม่ โบยริงกล่าวเสียงเนิบนาบ ห่วงเจ๊ปลดวางใจสองมือมันมิเพียงไม่อาจสัมผัสถูกข้าพเจ้า แม้แต่พลังฝ่ามือก็ยากคุกคามเข้ามาสำหรับเก้าสำนักใหญ่ขอให้ท่านจัดการเถอะ ถ้าระมัดระวังทางด้านนี้ข้าพเจ้าจะขับไล่คนของเก้าสำนักเองกล่าวจบหันล่างสาวเท้าหาคนของเก้าสำนักใหญ่โบยริงกล่าวเสียงเย็นชา แพร่ไปวิญญาณท่านตอนแรกแพร่พิษจากนั้นลอบประทุษร้ายแต่ทั้งสามคราล้วนไม่อาจทำลายข้าพเจ้าถึงแก่ชีวิตบัดนี้ถึงเวลาตอบโต้ของข้าพเจ้าแล้ว หลวงจอกมรกตดอกหนึ่งจากอกเสื้อ วางสงบอยู่ใจกลางฝ่ามือเอ่ยสืบต่อ เพียงแต่ข้าพเจ้าไม่ใช้วิธีการอันไร้ยางอายเยี่ยงท่าน จอกประไลดอกนี้จะประดับบนเลือดเนื้อของท่านก่อนแพร่พิวิญาณแจฐานหวั่นไหวคมสติเค้นเสียงว่า อย่างนั้นเจ้าต้องลงมือด้วยตัวเอง อินทรีในหมอกดูออกว่าแพร่พิวิญาณบังเกิดจิตขาดเขาจึงกล่าว โบยโอดิงไม่ทราบเล่าฮูคู่ควรกับการประดับจอกประไลหรือไม่จอมเท่าเทียนฟ้าศึกปาดมาสกัดขวางหน้าอินทรีในหมอกกล่าวเสียงเย็นชา ท่านยังไม่คู่ควร อินทรีในหมอกสำรวจดูจอมเท่าเทียนฟ้าเที่ยวหนึ่งกล่าวว่า เจ้ามีความสัมพันธ์ใดกับโบยอุดิงถึงกับไม่คำนึงถึงความเป็นตายเสนอหน้าแทนมันตั้งโตไปโตกับวังมหันนบ เราเป็นบ่าวรับใช้โบยกงเจอ ท่านหากมั่นใจว่าสามารถสยบเราขอลงมืออย่างเต็มที่ไม่ต้องแอบอ้างนามวังมหันนบออกคมขู่คนอินทรีหมอกตาทอประกายอำมหิตวูบพันสะบัดฝ่ามือใส่ทรงอกจอมเท่าเทียนฟ้าอย่างดุดันตวาดว่า เมื่อเป็นบ่าวรับใช้ก็ใส่หัวไปให้กับเล่าหูขาดคำพลังฝ่ามือก็ทะลักถึงจอมเท่าเทียนฟ้าจึงผลักกระแทกฝ่ามือออกต้านรับอย่างหักโหมเสียงโครมดังเกิกก้องทั้งสองฝ่ายถอยกายไปคนละสองก้าว กลับเป็นสภาพคู่ขี้ก้ำกึ่งอินทรีในหมอกคิดไม่ถึงว่าชนชั้นบ่าวทาสกลับมีพลังฝีมือระดับนี้พันโถมทะยานขึ้นกลางอากาศ ยืนสองแขนออกควงวูบไขสีเหินเวหาอึดจะเดียจู่โจมไปสิบหกฝ่ามือครอบคลุมใส่จุดชีวิตบนล่างฝ่ายตรงข้ามสิบหกแห่งจอมเท่าเทียนฟ้าเลือนล่างสูงใหญ่ถนัดชัดเจนในการต่อสู้ที่เบื้องสูงดังนั้นหมุนขวางและริ้วร่างตีโต้ไปอย่างว่องไวโบยอุริงเค้นเสียงว่า แพ้ไปวิญญาณคู่ต่อไปคือระหว่างเรากับท่านท่านตาเตรียมพักพร้อมกำมังแพ้ไปวิญญาณตัดใจกล่าวว่ามิผิดผู้แซ่บวยผู้ใดคิดลงมือก่อนปากแม้นถามไทยความจริงรอบผนึกลมปานทั้งมวลใส่สองแขนบวยอุริงแค่นหัวเราะกล่าวว่า ท่านไม่ใช่ตะเตรียมลงมือก่อนหรือ ความในใจแพร่ไปวิญญาณถูกบวยอุริงเปิดโปงถึงกับทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลตวาดเสียงเกรี้ยวกราดกราดฟาดฝ่ามือใส่โซกบวยอุริงอย่างสุดเรี่ยวแรงบวยอุริงไม่หลบเลี่ยงหรือตีโต้ในบัดดล เพ่งตาวาวับมองหน้าฝ่ายตรงข้ามเขม็งนิ่งสภาวะฝ่ามือแพร่เป็นวิญญาณรวดเร็วว่องไวสุดแสนชั่วพริบตาก็ห่างจากโศกบวยอิวลิงไม่ถึงห้านิ้ว ดวงตาแพร่เป็นวิญญาณพันสัตว์ประกายโหดเหี้ยมอำมหิตใจกลางฝ่ามือทั้งสองปรากฏประกายสีเขียวแผ่ทะลักออกหาคาดไม่ว่าบวยอิวลิงพันขยับกายวูบร่างพันสลายวับแพร่วิญญาณแม้ยืนประจันหน้าก็ไม่อาจเห็นถนัดชัดว่าบวยอิวลิงหลบเลี่ยงอย่างไรแพร่วิญญาณใจหายวาบ พันพลิกกายกลับ ตบฟาดฝ่ามือทั้งสองไปเบื้องหน้ามันทราบดีว่าบวยอิวลิงต้องอยู่ที่ด้านหลังทางนี้เพราะขณะหมุนกายกลับได้สำรวจตำแหน่งอีกสามทิศทางแต่ไม่พบผ่านเงาร่างศัตรูพลังฝ่ามือพอทะลักออกคางหูแว่วเสียงแค่หัวเราะอย่างเย็นชาพงเฉียดผ่านล่างไปแพทย์วิญญาณพบว่าฝ่ามือที่สองก็จู่โจมพลาดผิดผ่านรู้สึกเจ็บแปรปรับที่บริเวณหน้าผากรีบหันกายฟาดกระหน่ำฝ่ามือออกอีกคราครั้งนี้ฝ่ายตรงข้ามหาได้เคลื่อนไหวกับสะบัดฟาดฝ่ามือออกโครมแพร่ปิวิญญาณเซตึงตึงถอยไปห้าก้าวบวยอยู่ลิงที่เบื้องหน้ากลับยืนแน่วนิ่งดุจขุนเขา มุมปากปรากฏด้วยรอยยิ้มอันเยียบเจ็บจิตแพร่ปิวิญญาณคล้ายฉุกคิดถึงเรื่องราวใดพันยกมือขึ้นแตะหน้าผากพริบตานั้นถึงกับชะงักค้างไปบวยอุดิงแบมือขวาออกกล่าวเสียงเนิบนาบ แล้วประดับจอกประไดอยู่บนเลือดเนื้อของท่านแล้วการนี้หาลำบากยากเย็นไม่ เท่าท่องสุธาที่ด้านข้างใจหายวูบเงยหน้ากวาดมองมายังแพร่ปิญญาณ เห็นบริเวณหน้าผากมันติดตึงด้วยจอกประไดสีเขียวขจีโลหิตสดๆที่ไหลซึมจากปากแผล ขับเน้นดอกจอกจนเขียวสดใสกระไรปานนั้นเป็นจอกประไดอันเป็นรักแห่งความตายจริงๆก้าวเจ้าสำนักใหญ่ล้วนคิดกำจัดบวยอิริงเสริมสร้างกริภูมิแก่ตัวเองจนระเบิดรือลั่นบัดนี้เห็นแพทย์ปิวิญญาณพ่ายแพ้อย่างง่ายดายป่านนี้ ต่างตะลึงนานกับที่นงครานหงทองกล่าวเสียงเย็นชา เจ้าสำนักทุกท่านก่อนที่จะลงมือหวังให้ใคร่ควรโดยรอบคอบด้วยเงยหน้าขึ้นสั่งว่า องครักษ์ขวาค่ายสำนักใดหากเคลื่อนไหวให้ประหารข้าโดยไม่ละเว้น สตรีชราแขนเสื้อสีทองบนยอดเขารับคำ หุยแจ้ใต้สื่อกล่าวเสียงทุ้มหนัก ประสกหญิงกำลังคมโคคุกคามหรือ นงครานหงทองเค้นเสียงว่า ข้าพเจ้ามิมีเจตนากำจัดข้าสำนักใหญ่ จึงสะกดก้ำกลืนถึงตอนนี้ หวังให้พวกท่านสำนึกตัวบ้างกล่าวจบหันกายสาวเท้าก็หาบวยอิริงประกาศิษย์หงทองมีอานุภาพสะท้อนสะเทือนบุริมจริงๆคนของเก้าสำนักใหญ่ล้วนไม่กล้าเคลื่อนไหวโดยพระการ ยามนั้นท้าวทองสุธาคมจิตใจจนเยือกเย็นลงกระชากเสียงว่า เซ็งเฮียท่านมีความสามารถใช้พิษอย่าไปใช้ออกแพ้พิญญาณสิ่งอึ้งนับจะถูกจอกปลาไหลปักตึงหน้าผากก็มาเกิดความประวันพันพึงพอฟังจึงร้องโพ่งว่า เล่าหูหามีโอกาสไหม เซ็งเฮียต้องการโอกาสอันใดบอยริงสอดคำขึ้น ต้องการให้มีคนสลายพลังฝ่ามือข้าพเจ้าไปก่อนเพื่อให้พลังฝ่ามือพิษของมันสามารถแทรกซึมเข้ามาเท่าท่องสุธาท่านคิดช่วยเหลือมันหรือไม่ เท่าทองสุธาเสียยิ้มกล่าวว่า เล่าหูพิจารณาเยี่ยงนั้นพอดีจบคำก้าวยาวๆเข้ามาบอยริงปลายตาไปยังแพทย์วิญญาณอย่างอิชาแวบหนึ่งกล่าวว่า เราหวังว่าคราครั้งนี้ท่านสามารถประสบผลทั้งนี้เพราะนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของท่าน เท่าทองสุธาพอเสนอหน้ามากำลังขวัญแพทย์วิญญาณก็เพิ่มพูนขึ้นกล่าวอย่างเยือกเย็น เด็กแซ่บวย เราหูจะแพร่พิษกับเริ่มช้าให้เจ้าลิ้มชิรชาติความทรมานสามวันสามคืนจึงสามารถระบายความแค้นในอกเรา นงครานหงทองพอฟังถึงกระถานใจวูบรอผนึกลมปานใส่สองแขนบอยริงกล่าวอย่างเย็นชาคุยเครื่องไปหามีประโยชน์ไม่ลงมือเถอะเท่าทองสุธาพันตวัดว่าบอยอุดิงรับฝ่ามือพางกระแทกฝ่ามือใส่โซกบอยอุดิงแพร่ไปวิญญาณกับเพ่งตามองบอยอุดิงไม่ขยับเคลื่อนไหวบอยอุดิงทราบว่ามันกำลังรอคอยโอกาสขอเพียงตนลงมือมันย่อมแพ้พิษใส่นับพยาระวังป้องกันแต่ก็มิอาจไม่ต้านรับพลังฝ่ามือเท่าท่องสุดทาในยามนั้นนงครานหงทองพันตวาดว่า เราขอรับฝ่ามือท่านเองเสียงดังร่างถึงสะบัดฟาดมือผุดพองออกแววเสียงดังโครมทั้งสองฝ่ายผิวถอยไปคนละสองเชียนงครานหงทองมีเจนาพัวพันเท่าท่องสุดทาไว้ให้บอยอุริงฤทธิ์ลองกำจัดแพร่พยานอันชั่วร้ายก่อนพอถดถอยจึงศึกใส่อีกคาสลับกาดฟาดสองมือระดมจู่โจมออกสิบสองฝ่ามือเท่าทองสุธาทราบถึงกติภูมินงคานหงทองเป็นอย่างดีมีกล้าชราชเลินเล่อได้แต่ต้านรับอย่างสุดความสามารถ ในได้มีโอกาสช่วยเหลือแพร่วิญญาณบอยริงเสิร์ฟท้าไปสองก้าวเค้นเสียงว่า ถึงเวลาวิญญาณสลายของท่านแล้ว ความมุ่งหวังของแพทย์วิญญาณลมสลายอีกคาในใจรอบชิงชังนงคานหงทองจนจับจิตคู่คำรามว่า มิใช่เจ้าตายก็เป็นเล่าสิ้น สะบัดสองมือกกกระแทกใส่ท้องน้อยบอยอุริงใจกลางฝ่ามือแผ่พุ่งประกายเรืองรองเป็นเส้นสายแสดงว่าใช้พิษจู่โจมบอยอุริงตวาดเสียงเย็นชา พุทธองค์พันแปง พร้อมกับเสียงตวาดเงาฝ่ามือพันกระจายเต็มท้องฟ้ากดกระแทกทำลายพลังฝ่ามือแพร่วิญญาณพร้อมกับกดกระหน่ำลงใส่แพร่วิญญาณใจฐานจระลิกถอยป่าไปยังด้านหลังวาเศษร้องโพ่งว่าหลักวิชาเทพเจ้าโบบอยริงเลิกคิ้วเรียวงามกรีดล่างตามติดไปดุดเงาตามตัวตวาดว่า เทวราชสยบมารเสียงขาดคำเงาฝ่ามืออันแน่ขนับซับซ้อนดุดลมคุ้มผลข้างก็ครอบคลุมลงแพร่ปิวิญญาณมิทันยืนหยัดมั่นในเลยสามารถเลี่ยงได้ยามนี้คิดหนีเอาชีวิตรอดนับว่าเป็นไปไม่ได้แต่หากต้องตายลักษณะนี้กลับไม่ยอมพร้อมใจขณะนั้นหางตาเหลือบเห็นนงคานหงทองดังนั้นขบกรามกรอดผนึกพลังที่หลงเหลือขึ้นหมุนกายไปตวาดว่าเอียเท้าเจ้าต้องตกตายพร้อมกับเล่าหูขาดคำกระแทกฝ่ามือพิษใส่นงคานหงทองที่หักล้างกับเท่าท่องสถาแววเสียงโครมใหญ่เศษเลือดเนื้อปีเวียนว่อนเพราะกำบังเกิดเสียงครางอย่างเจ็บปวดดังตามติดขึ้นโบยริงคิดไม่ถึงว่าแพร่ปิวิญญาณก่อนตายยังจู่โจมทำร้ายนงคานหงทองเสียงครางพอกระทบโสดถึงก็ใจหายวาบขายพัดตกลงสู่หุบเหวอันลึกล้ำไม่เหลือบแลซากศพแพร่ปิวิญญาณซึ่งถูกพลังฝ่ามือกดกระแทกจนเลือดเนื้อเลอะเลือนพันหมุนขวับสาดพุ่งหานงคานหงทองสายตายามกวาดมองสีหน้าอดแปรเปลี่ยนไม่ได้เห็นนงคานหงทองล้มหงายไปยังด้านหลังอย่างแช่มช้าเท้าทองสุธากับกระแทกฝ่ามือซ้ำเติมใส่ โบยริงตวาดสุดเสียงกระแทกกระนำฝ่ามือซ้ายไปเคลือนใหญ่พันยื่นมือขวาออกรับร่างนงคานหงทองไว้ เสียงแผ่ร้องอันเจ็บปวดพันดังเท่าท่องสุธาโถกพลังฝ่ามือฟาดใส่เปียวริ้วไปอีกทางหนึ่งล้มหงายลงบนผืนกระอักโลหิตจากปากสองกองโตขณะนั้นแววเสียงเจ้าสำนักขุนหลุนเต้าเฮียงกระตุ้นยุยงว่าน้องคานหงทองเสียชีวิตแล้วโบยริงจิตใจวอกแวกพวกเรายังไม่ลงมือจะรอถึงเวลาใดขาดคำมาเกิดเสียงขานรับติดต่อกันเงาร่างหลายสายฮือโหมเข้ามา คนของตำหนักหงทองถาโถมทะยานลงจากยอดเขาสกัดขัดขวางฝ่ายตรงข้ามไว้เสียงตวาดแผดดาดังสับสนแต่โบยริงใครไม่ได้ยินก็ปานโบยริงใช้แขนขวาโอบรอบเอวนงคานหงทองมือซ้ายตกแต่งผมเผ้าที่จรหูของนางสีหน้าแปรเปลี่ยนไปซีดเผือดเฉกเช่นนงคานหงทองนงครานหงทองลืมตาขึ้นอย่างยากเย็นเพ่งมองวงหน้าโบยริงแย้มยิ้มพางกล่าว เอี่ยวริงมือของท่านเย็นเฉียบนักมิหนำซ้ำยังสนลิก ที่แท้เป็นเหตุใดหรือเกรงกลัวสภาพการเช่นนี้โบยริงกล่าวเสียงทุ้มหนักห่วงเจ เย่หลอกลวงข้าพเจ้าบอกกับข้าพเจ้าว่าท่านมีอาการอย่างไร ข้าพเจ้าไม่รู้สึกเจ็บปวดแม้แต่น้อย แต่สำนึกว่าความฝันอันเพลิดแผวใกล้สลายแล้ว โอ้โฉมสคานมักอาภัพฝันสุขฝันดีมีเมื่อใด ยามกาวาจามุมปากยังประดับด้วยรอยยิ้มที่ฝืนขึ้นแต่หางตากลับปรากฏหยาดน้ำไหลซึมออกมาโบยริงกล่าวอย่างร้อนรุ่มกังวล ห่วงเจรีบบอกกับข้าพเจ้านงครานหงทองหวยเอี่ยมห่วง ยกมือขึ้นอย่างยากเย็นปาดเหงื่อให้หน้าผากโบยริงกล่าวเสียงนุ่มนวล เอียวริงอย่าได้แปรเปลี่ยนตัวเอง ท่านทราบหรือไม่ว่าข้าพเจ้าพอแรกพบท่าน ก็สลักฝังใจไม่ลืมเลือน ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้ารักความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวสงบเยือกเย็นไม่อาทรต่อความตายของท่าน ในดวงใจข้าพเจ้าท่านเป็นวีรบุรุษผู้เหี้ยมหาญตลอดกาล ข้าพเจ้าแม้ไม่อาจมีชีวิตอยู่เคียงคู่กับท่าน หลังจากตกตายไปดวงวิญญาณก็ไม่ห่างจากท่านโบยริงกล่าวอย่างร้อนรุ่ม ห่วงเจหรือท่านต้องการให้ข้าพเจ้าวิงวอน จึงยินยอมบอกหรือนงครานหงทองใส่หน้าไปมาน้ำตาพรั่งพรูดุจห่าฝนกล่าวอย่างหดหู่ หากมีโอกาสเพียงใยเดียว ข้าพเจ้ารับรองไม่ละเว้น เจ้เจ ข้าพเจ้าต้องการให้ท่านบอกกับเรา ไว้รับบาดเจ็บที่ใด ข้าพเจ้าถูกพลังฝ่ามือที่ไหล่ซ้าย รู้สึกพิษร้ายแรงกำเริบลุกลามอย่างรวดเร็ว